ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกที่ยางลบเลยค่ะซ้ายมือ เพื่อลบพื้นหลังออกไปให้หมดนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ เลือกฟิลเตอร์ค่ะ สาม เลือกรูปแบบด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกเส้นขอบด้านนอก เพื่อทำขอบให้ชัดแล้วเราก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ มาคลิกเลือก layer น้องหมาของเรา และทำเป็นพื้นหลังสีดำเพื่อให้ง่ายต่อการลบรอยที่เราไม่ต้องการนะคะ ขั้นตอนการเขียนข้อความนะคะ เพื่อให้ง่ายให้เราเพิ่ม layer มาหนึ่ง layer ค่ะ เพื่อเป็น layer ข้อความเลย จากนั้นเปลี่ยนพื้นหลัง layer เป็นสีขาวนะคะ เพื่อง่ายต่อการเขียนข้อความลงไป แล้วเราก็เขียนข้อความที่เราต้องการไปเลยนะคะ สำหรับภาพนี้จะเขียนคำว่าฝันดีเด้อนะคะ เพราะว่าน้องหมามีการหาวอยู่นะคะ สำหรับการใส่ขอบก็เหมือนกับทำของตัวน้องหมาเลยค่ะ ไปที่ฟิลเตอร์รูปแบบ แล้วก็เส้นขอบด้านนอกนะคะ สีเลือกตามใจชอบเลยค่ะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ